สุธมฺโม เจ้าอาวาสวัดเจริญสุขาราม หรือบางไผ่เตี้ย ทุกๆปีที่ผ่านมาคณะศิษยานุศิษย์ได้จัดงาน อายุวัฒนมงคลคล้ายวันเกิด ให้ท่านเป็นประจำตลอดมา ซึ่งในปี 2558 นี้ หลวงพ่อสายมีอายุครบ 73 ปี ในส่วนของพิธีสงฆ์ ได้นิมนต์พระเถรานุเถระเจริญพระพุทธมนต์ และฉันภัตตาหารเพล จากนั้นศิษยานุศิษย์ ร่วมกันส่งน้ำขอพร และพิธีสำคัญที่จัดเป็นประจำทุกปี คือการปล่อยปลามหากุศล เพื่อให้ชีวิตแก่สัตว์ เป็นการเสริมบุญบารมีต่อชีวิตให้ยืนยาวแก่หลวงพ่อพระครูสาครสุธรรมภรณ์ หรือหลวงพ่อสายสุธมฺโม และเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ซึ่งปลาที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำในวันนี้ จำนวน 709 กิโลกรัม
กราบนมัสการพระครู สาครสุธรรมภรณ์ หรือ ท่านหลวงพ่อสายสุธรรมโม กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีทำบุญอายุวัฒนะครบ 73 ปี ของหลวงพ่อ พระครูสาครสุธรรมาภรณ์หรือหลวงพ่อสาย สุธรรมโมในวันนี้ ก่อนอื่นขอกราบประทานอภัยนะครับที่ผมมาช้าเพราะว่าพอดีผมติดภารกิจ เคารพนับถือในตัวของพระครูสาครสุธรรมภรณ์นะครับที่ได้มาร่วมกัน นะครับทำบุญ เนื่องในโอกาสที่หลวงพ่อนั้นได้มีอายุวัฒนะครบ 73 ปีซึ่งได้ทราบว่าทุกปีก็ทางวัดนะครับและคณะกรรมการก็ได้มีการจัดการทำบุญ นะครบรอบวันเกิดให้หลวงพ่อนะครับมีการ บำเพ็ญกุศลทั้ง นิมนต์ พระเถรานุเถระมาร่วมนะครับ เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็มีการถวายพระทหารให้เพื่อการทำบุญนะตามประเพณีของชาวพุทธเรานะครับก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มแล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือและในวันที่ 11 ธันวาคมนะครับก็ ทางรัฐบาลก็มีการจัดนะฮะ Bike for Dad นะครับที่จะ ให้พวกเรานั้นได้มีการขี่จักรยานเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านนะครับในวันที่ 11 ก็ขอเชิญชวนด้วยนะครับก็ ในการที่จะ ทำกิจกรรมในวันนี้นั้นผมคิดว่าพวกเรานั้นก็คงจะร่วมจิตร่วมใจที่จะมาร่วมในพิธีปล่อยปลาในตอนบ่ายวันนี้นะครับร่วมกับพระครู หลวงพ่อพระครูสาครสุธรรมภรณ์ซึ่งเป็นประธานในวันนี้นะครับก็ผมก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้น้อมถวายให้เป็นพระราชกุศลขอให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับ รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์นะครับจง ปราศจากโรคาพาธทั้งปวงเจริญด้วยพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญพระหฤทัยเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านานนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอ เชิญชวนทุกท่านนะครับได้ร่วมกันในพิธีปล่อยปลามหากุศลณโอกาสนี้ครับขอสวัสดีครับ